เอ่อ ถ้าทุกคนสงสัยนะว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ผมเข้าเกมมามันก็เข้าเข้า cutscene เลยนะฮะ ผมก็งง แท็บอ่ะกด เฮ้ยเดี๋ยว ให้ผมแนะนำเกมก่อน เฮ้ย
โอเค
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะ เงียบๆหุบปากไปโอ้ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะ I Like Dog ซึ่งวันนี้ผมจะมา cast เกมนึงไม่ชื่อว่า มันมันชื่อว่าอะไรวะแป๊บนึงนะ เกมชื่อว่า Orcs X I I ทุยอะไรสักอย่าง Clicker RPG นะฮะ เป็นเกมแนวคลิกอีกแล้วนะฮะ ไม่ดิ ผมยังไม่เคยเล่นเกมแนวคลิกนี่หว่าใช่อีกแล้วทำไมวะ เอ้ยช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเป็นเกมแนวคลิกก็แล้วกันนะฮะ เออ ถึงไหนแล้วนะ อ่ะ ถึงต่อตัดต้นไม้นะฮะ เย้ กดไปรัวๆน้อง นี่ที่โคตรตึงนะฮะ กดไป อืม เดี๋ยวกดแบบดิจิตอล ดิจิตอลหมายความว่าไงครับ กดแบบไฟไหม้เลย อืม โคตรตึง ให้เหนื่อย เฮ้ย อะไรกำอัปเกรด เฮ้ย วูด กลายเป็น อุ้ย กลายเป็น เอ่อ หินใช่ไหม
Nope.
ตัวเหล็กเลยวะ มันต่างจากเดิมหรือเปล่า ดูไม่ออก อ่ะอีอัพอีกอะ มันไม่ต่างจากเดิมเลยวะ มันไม่ต่างจากเดิมเลย เฮ้ย อ่ะ อัพอีกที อัพคน คนช่วยเหรอ อ๋อ อัพ เอ่อ เป็นการ auto นะฮะ เอ ฟ เค ได้
Nice.
อ๋อ กด กดตัด นี่ นี่ เอาเลย ตืด อืม รัว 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 รัวมือ ตึงๆ ทุกคนอาจจะได้ยินแค่เสียงผมกดหน้าจอนะฮะ ก็ขออภัยด้วยนะฮะ ถ้ามันมีเสียงแบบกดหน้าจอโง่ๆนะฮะ อืม เอาเลย กดรัวๆ ยิบสู้ยิบตา
Huh?
เอากดก่อนเลยฮะ อัพอีก เงินเยอะแล้ว
<laughs> Yeah, boy.
อืม อะไรเนี่ย สองพัน เฮ้ย what is that อืม ตึงๆ อูรา อูรา อูรา
Two thousand years later.
เรียกว่าต้นไม้ เอาต้นเดียวอยู่ได้ทั้งหมู่บ้านนะฮะ คือแบบโคตรแข็งแกร่งนะ
Wow.
มี มีไม้ไม่จำกัดเลยมันเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งสังเกตเงินเป็นสามหมื่นแล้วนี่หว่า โคตรเยอะ อัพอะไรดี อ่ะ อัพ อัพขวานมาก่อน
โอเค
ถูก นะฮี ตึงๆ ได้เงินเพิ่ม ตี โอ้โห ดูดูดู แปดร้อย เอ่อ วิก่อน แปด แปดร้อยวิตัวต่อเงินเหรอ น่าจะใช่นะ เออ ผมกดรัวๆนะครับ มีเสียงคนหน้าจอเยอะๆต้องขออภัยด้วยนะผมรีบกด มันก็เกมดีอยู่นะ มันก็มันอยู่สำหรับเล่นเพลินๆนะฮะ อ่ะ อัพอันนี้สี่พัน สบาย ป้อม งั้นขอเวลาฟาร์มสักพักนะฮะ แป๊บหนึ่ง อ่า อะไร เฮ้ย เฮ้ย ต่อสู้เหรอ ยังประพันธ์มนุษย์ แต่มันออกเว้ย เราต้องต่อสู้กับมนุษย์ ทำไงต่อ ทำไงอะ ไปเดี๋ยวไฟ your battle เฮ้ย เอาเรื่อง ซัดมันเออ ซัดมันตึงอา แตกหนึ่ง ไอเนื้อมาแล้วฮะ อ๋อ ก็คือกดฮิวเนื้อตอนเลือดน้อยใช่ไหม
Yes!
ไม่ใช่นะใช่ แท็บอิน กดเนื้อเพื่อเพิ่มเลือดเมื่อกี้อ่านไม่ทัน
Bruh.
นี่ปกาโลตึงๆ ฟันดิ เฮ้ย ฟันมัน ตึงๆ เออ นั่นแหละ อืม มันฟันมัน สองหนึ่ง อีซี่ ฟันมันสิเพื่อน สหาย ฟันมัน เออ นั่นแหละ โอ้ สบาย ง่ายๆ กินไป <coughs> กินไปเลยฮะ กินไง อ๋อ มันกินไม่ได้เหรอ เอ้า มันทำไมกดไม่ได้วะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เอ้า กลับมาละ จะทำเถอะ โอเคนะครับ ผมเก็บเงินได้สักพักแล้วนะฮะ ได้สะซื้อซื้อสิ่งก่อสร้างใหม่ได้ละ อ่า คืออะไร คืออะไรเอ่ย เอ๊ะ เฮ้ย มีของอาวุธเวลอัพ เวลอัพได้ เฮ้ย ของอาวุธเวลอัพไปสู้คนอื่นใช่ไหม เนี่ย อัพได้ไหม คืออะไรวะ อ๋อ ที่ ที่ฝึกหรือเปล่า น่าจะใช่นะฮะ ที่ฝึก มันแท็บทูเนื้อไงวะ มันบอกให้กดเนื้อ ตอนนี้อาจจะ อาจจะยังกดไม่ได้นะฮะ เพราะมัน เอ่อ ยังไม่ได้เลือดลดไงมั้ง อาจจะ อาจจะนะ ทำไมมันมืดจังวะ เออ นั่นแหละ สวย จิ้มมัน จิ้มมัน มิด จิ้มมัน สวย แต่ผมบังคับ อ่า ไอตัวเจ้าตัวออกไม่ได้นะฮะ เซ็งเหมือนกัน นี่เรายึด ยึดป้อมปราการได้แล้ว ได้หมื่นสอง ไม่ได้แย่ เฮ้ย นักรบสู้ เออ นักรบชุดทอง เออ นั่น โอ้ โง่ ตาย ไอ้สมอลเล่ไป กันอะไรล่ะเพื่อน ฟันมัน เฮ้ย หยุดกันได้แล้วเพื่อน เพื่อน ฟันมัน ฟันมันนั่นแหละ ย้อนมาสหาย
Nice.
ทำไม มันเป็นเกมพิกเซลแต่มันก็ยังสนุกอยู่นะฮะเป็นเกมแนว แบบเล่นได้ตลอดเวลาฆ่าเวลาฮะ
โอเค
มาลองซื้อเอ่อของใหม่ดูก่อนฮะ เฮ้ยป้อมปราการโคตรตึง อัปเกรดได้อัพไปเลยฮะ ยิงไอ้สอยตัวไอ้ไอ้อยู่ข้างบนอ่ะมันมันทำอะไรก็ไม่รู้เอ้า ยิงตัวข้างบนสิเพื่อน เอออะ แป๊บหนึ่งนะฮะขออ่านก่อน เฮ้ย ไอ้คูณสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะฟาร์มมากดเองเหรอเฮ้ยดีจัดอู้สีสหายสหาย กดช่วยบอทนะฮะอุ้ยยังตามไอ้ยังตามก็หกหกหมื่นเอ้ยไม่ใช่หกหมื่นหกพัน เมื่อกี้ผมเห็นสูงสุดหนึ่งหมื่นเลยนะฮะโคตรตึงเลย กดสามนิ้วยึกยิกเลยนะฮะพอก่อนนะฮะเหนื่อย โอ้โหสามแสนเกิน หันมาอีกทีหักสามแสนเลยเหรอ ว้าว ยอด มาอัพอะไรได้ได้บ้างอีกสามหมื่นอัพไปเลย นี่หกหมื่นสี่อัพไปเลยบ้านรวย อ่ะ อันนี้เออเวลสาม ผมก็ฟาร์มมาได้สักพักแล้วนะฮะมาอัพอัพของให้หมดกันโอ้อ้าว เวลสามมาได้ได้ได้ ทำ quest น่าจะอยู่ตรงนี้นะฮะ
โอเค
ว่าไงว่าไงชัดเชลมีออก มีพักพวกด้วยนะ เป็นนักธนู อ้าว กับดักก็มีกรรม โอ้โห มันหิวไปเพื่อน หาย อืมนั่นแหละ เน็ตๆจังๆมนุษย์บอกไปทำอะไรให้วะ ไม่รู้ ทำตาม quest เขาเล่นไปเฉยๆ ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่สามหมื่นหนึ่งไม่ได้แย่ ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะ แต่ผมอยากให้มันบังคับได้นะมันก็อาจจะสนุกกว่านี้แต่มันขี้โกงมั้ง
Hey.
น่าจะใช่นะมันจะน่าจะขี้โกงเกินไปก็เลยไม่ได้ Do you like game? Yes. แปลว่าถ้าผมกดไปมันน่าจะให้เข้าโหมดรีวิวนะครับผมชอบเกมนี้นะมันเล่นเข้าเวลาได้ ถ้าผมกดไปมันจะให้คะแนนรีวิวดิ ยังยังไม่ใช่ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวจะไปให้คะแนนตอนทีหลังแล้วกันนะฮะ
โอเค
นี่แหละใส่เลย เฮ้ยกลับมาจากโรงเรียนทำไมผมต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยวะ โอเคซื้อนักธนูได้ damage ที่ที่เขาจะไปช่วยเราใช่ไหม
Yes!
ไม่ใช่นะฮะ สิ่งก่อสร้างต่อไป มันคืออะไร คืออะไรหาย เออ เอาอัปเกรด damage ไปได้เลย เอายังไงล่ะนั่น แล้วมันหายังไงสหาย อ่า อาจจะไว้ตอนอื่นนะฮะ ผมมีมากกว่านี้ แต่เลยตอนนี้เรามีคนงานเยอะอยู่นะ โอเคนะสำหรับเกมนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะ ก็ ก็น่าจะเป็นเกมที่ฆ่าเวลาได้ดีนะฮะ ผมจะมาเล่นนิดนึง อืม ใช่ ก็ชอบเลย จบคลิปนี้ไปเดี๋ยวจะไปให้คะแนนอยู่นะฮะ ก็ให้ห้าดาวไปเลยนะว่าเกมนี้อยู่ ถึงจะเป็นเกมพิกเซลแต่ก็เล่นสนุกนะ ไม่ใช่เล่นเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะ ส่วนนี้เอ่อ goodbye ครับ อืมรัวรัวไปน้อง ขอซื้อเอ่อ pickaxe ได้อันหนึ่งก่อนกันละก่อนก็แล้วกันนะฮะ อืม ขอดูหน่อยว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะจากตอนแรก อ่ากรรมไม่เปลี่ยน จะเปลี่ยนได้แค่ damage โอเค ก็ goodbye ฮะ